สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแกะของเช็คสักหน่อยนะครับ ก็พอดีมีการซื้อขายกันนะครับ ในกลุ่มซื้อขายนะครับ พอดีผม ไปเจอเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับ แล้วก็ตกลงให้ ผู้ขายส่งเหรียญมาก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเหรียญตรงตามที่ตกลงกันหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าใช่ก็เดี๋ยวผมโอนเงินให้นะครับ ก็บันทึกคลิปไว้เป็นหลักฐานนะครับ อันนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ตัดออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นเหรียญแบบ ที่ตกลงกันหรือเปล่านะครับ เป็นเหรียญ ตัวเปล่านะครับ แต่ก็คือ พื้นผิวอ่ะมันใช่อยู่แล้วแหละ แต่ว่าขอบมันจะมนไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวดูน้ำหนักนะครับ โอเคนะครับ น้ำหนักโอเคนะครับ เหรียญนี้ 8.48 นะครับ น้ำหนัก ถือว่าโอเคนะครับ เป็นเหรียญตัวเปล่านะครับ ของเหรียญ10 บาท 2 สีนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้ลงขายอยู่นะครับ ลงขายในกลุ่ม ลงขายเหรียญละ 300 บาทนะครับ ก็โอเคนะครับ ราคาประมาณที่ผมรับซื้ออยู่พอดีเลยนะครับ ก็ซื้อมาเก็บเล่นๆนะครับ <laughs> เหรียญ10 บาทตัวเปล่านะครับ ผมก็มีอยู่นะครับ มีอยู่1เหรียญนะครับ นี่นะครับ แต่เหรียญนี้ขอบจะมนๆสักนิดนึงนะครับ แต่ก็คือ ก็ดูแท้นะครับ เหรียญนี้น้ำหนักก็โอเคนะครับ น้ำหนักก็ยังอยู่ในเกณฑ์อยู่นะครับ นี่นะครับ ก็มาแกะกล่องเช็คนะครับ ผมก็มีอยู่เหรียญหนึ่งแล้วนะครับ พื้นผิวเหรียญก็คือจะประมาณนี้นะครับ เหรียญตัวเปล่า นี่นะครับ ก็เก็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มาเช็คเหรียญเฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยวดูรายละเอียดของเหรียญอื่นๆในคลิปนี้ต่อเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปโอนเงินให้กับ พ่อค้าท่านนี้ก่อนนะครับ ส่งเหรียญมาให้ก่อน เพราะว่าซื้อขายกันครั้งแรกนะครับ ยังไม่มีเครดิตนะครับ ยังแบบ เพิ่งซื้อกันครั้งแรกนะครับ ก็ให้ส่งก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นพ่อค้าหรือว่าแม่ค้าที่ซื้อขายกันประจำก็คือจะโอนเงินให้ก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเช็คเหรียญแล้ว เดี๋ยวโอนเงินให้กับ ท่านนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเช็คเหรียญ ครับ มาดูกันอีกกล่องนึงนะครับ ที่มีการส่งมาขายนะครับ กล่องนี้น่าจะ เป็น FC จากทางเพจนะครับ ก็ผมจะมี ลูกค้า FC 2 ส่วนนะครับ ก็คือจากช่อง YouTube ด้วย แล้วก็ทางเพจ ช่วงนี้ผมก็ไปเริ่มทำเพจนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อ รับซื้อเหรียญนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาแกะดูกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นทางเพจนะครับ อันนี้เพจ Saranrom Coin FC นะครับ จากจังหวัดนครปฐม เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับ เหรียญค่อนข้างจะแบบ กองแก๊งกองแก๊งนะครับ เนี่ยมันแบบกระจัดกระจายนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ จากนครปฐมนะครับ เหรียญที่ท่านจะขายต้องดูด้วยนะครับว่า เป็นเหรียญที่ มีแบบยังไงตรงกับที่ผมรับซื้อหรือเปล่านะครับรายละเอียดการรับซื้อก็คือผมจะทำคลิปหรือไม่ก็ผมจะโพสต์ข้อความระบุรายละเอียดไว้ให้นะครับว่าแบบไหนที่ผมรับซื้ออันนี้น่าจะเป็นทางเพจนะครับนี่นะครับแกะออกมาแล้วนะครับ เห็นลางๆแล้วนะครับเหรียญ1บาทครุฑนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าได้มากี่เหรียญ นี่นะครับ ก็ ใครมีเหรียญก็ลองส่งรูปมาดูก่อนนะครับอันดับแรกเลยดูอันนี้ก่อนก็ได้ ดูรายการรับซื้อดูรายละเอียดคลิปแต่ละคลิป ของผม มันจะมีทั้ง อัปเดตข่าวสารแนะนำเหรียญแล้วก็เหรียญในกระแสแล้วก็จะมีแบบ รายการรับซื้อด้วยนะครับดูให้เข้าใจในแต่ละคลิปว่าคลิปไหนเป็นยังไงคลิปไหนรับซื้อคลิปไหนแนะนำเหรียญนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญ1บาทครุฑนะครับ อันนี้ น่าจะเป็นทางเพจนะครับติดต่อมาทางเพจ Saranrom Coin FC นะครับเดี๋ยวนับจำนวนดีกว่านะครับเนี่ย รับซื้อทุกสภาพนะครับ เห็นไหมครับแบบนี้ก็ขายได้นะครับ ชุดนี้รู้สึกว่า ผมซื้อเหรียญละ25 บาทนะครับ ราคาหลายๆท่านต้องดูดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องบางคนไปดูคลิปจากช่องต่างๆช่องที่แบบ เอายอดวิวหรือว่าหลอกให้ดู ถ้าเขาบอกว่าเหรียญรับเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับถ้าติดต่อได้จริงส่งไปขายช่องที่รับซื้อเป็นหมื่นเป็นแสนได้เลยนะครับอันนี้แต่ว่าเดี๋ยวผมแจ้งราคากลางๆราคาที่ช่องใหญ่ๆช่องที่เขาซื้อจริงเขารับซื้อกันนะครับเหรียญ1บาทครุฑสภาพผ่านการใช้งานแบบนี้ครุฑปี17อันนี้มีอันนี้ติดมาด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเช็คให้ เหรียญ1บาทครุฑ รับซื้อนะครับสภาพผ่านการใช้งานเหรียญละ 20-25 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นดำเยอะๆแบบเนี้ยนะครับอาจ จะรับซื้อเหรียญละ20นะครับอันนี้ก็คือตามสภาพใครมีเยอะมีเป็นร้อยมีเป็นพันก็ลองส่งรูปส่งข้อความมาคุยกันได้นะครับแล้วก็มีแนะนำอีกอย่างหนึ่ง ช่วงนี้ระบาดกันเยอะนะครับก็คือเหมือนกับว่าเวลาเราโพสต์รูปเหรียญหรือว่า ในกลุ่มต่างๆจะมี มิจฉาชีพนะครับทักไปขอซื้อนะครับแต่ว่าเงื่อนไขในการซื้อคือต้องทำใบรับประกันอันนี้ผมขอย้ำเลยนะครับทุกช่องที่ซื้อจริงๆไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่ระดับประเทศช่องที่เขาซื้อเหรียญจริงๆไม่มีนโยบายทำใบรับประกันนะครับถ้าเกิดว่าต้องเสียค่าสมัครเสียค่ารับประกันเหรียญอันนั้น คือมิจฉาชีพ 100% พูดได้เลยนะครับว่าเป็นมิจฉาชีพ 100% นะครับอันนี้ก็คือมีสอบถามผมมาเหมือนกันว่าทางเพจพี่ต้องทำใบรับประกันหรือเปล่าผมบอกว่าไม่ต้องทำนะครับถ้ามีเหรียญแบบเนี้ยก็คือส่งมาขาย ส่งมาผมเช็คเหรียญเรียบร้อย ผมก็โอนเงินให้นะครับอันนี้ผม มีข้อความเพจเข้ามาเยอะผมจำไม่ได้แล้วว่าน้องเขา เพจชื่อเฟซอะไรนะครับแต่ก็คือผมก็บันทึกเบอร์โทรศัพท์หน้ากล่องไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะโทรกลับไปว่า ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ส่งเลขที่บัญชีมาอะไรประมาณนี้นะครับเราก็ต้องตรวจสอบข้อมูลสอบถามด้วยว่าส่งเหรียญอะไรมาบ้างเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมว่าผมจะนับไม่นับดีกว่านะครับเดี๋ยวจะเป็นการเปิดเผยข้อมูลบางส่วนนะครับก็คือป้องกันมิจฉาชีพแอบอ้างแล้วกันนะครับนี่นะครับอันนี้ก็น่าจะประมาณดูด้วยสายตา 30-40 เหรียญหรือเปล่าอ่ะนับดีกว่านะครับอันนี้5 บาท 2 เหรียญนะครับส่งมาขายจริงๆนะครับ2 4 6 8 10ผมว่าน่าจะประมาณ40นะครับ2 4 6 8 10 2 4 6 8 10 2 4 6 8 10 40 เหรียญนะครับ นี่นะครับก็น่าจะโอนเงินก่อนเผยแพร่คลิปนะครับก็คงไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า ผมโอนเงินแล้วแล้วค่อยเผยแพร่คลิป มิจฉาชีพคงจะสวมรอยไม่ได้นะครับ <laughs> ผมกลัวว่ามิจฉาชีพจะดูคลิปแล้วก็สวมรอยส่งเลขที่บัญชีมานะครับแต่ก็คือเดี๋ยวผมโอนเงินก่อนที่จะปล่อยคลิปออกไปนะครับอันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปก่อนหน้านี้ก็คือ ส่งเหรียญมาขายไม่ใช่ส่งเหรียญมีการแบบ โพสต์ขายเหรียญนะครับเป็นเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ10 บาทตัวเปล่านะครับก็คือมีการโพสต์ขายอยู่ก็ซื้อขายครั้งแรกก็คือผมก็จะให้ส่งของมาก่อนนะครับอันนี้ก็คือโอนเงินเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เดี๋ยวจะโอนเงินให้นะครับส่วนเหรียญที่หลายๆท่านสงสัยนะครับหลายๆท่านบอกว่าเฮ้ยเหรียญเก่าแบบเนี้ยที่บ้านเราไม่มีจะขายได้ยังไงนะครับอันนี้ถ้าที่บ้านท่านไม่มี ก็ไม่เป็นไรนะครับเหรียญอื่นๆเช่น เหรียญแบบนี้ นี่นะครับเหรียญแบบนี้ก็คือยังพบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนถ้าเป็นเหรียญ10 บาทปี41แบบเนี้ยผมก็รับซื้ออยู่นะครับเหรียญละ80นะครับ80 90ตามสภาพนะครับแบบเนี้ย สำหรับท่านที่คิดว่าเอ้ยเราไม่มีสมบัติเก่าคงไม่มีโอกาสขายไม่จริงนะครับท่านลองศึกษาดูว่าเหรียญที่แต่ละช่องรับซื้อเขาเป็นยังไงแต่ว่าย้ำอีกนิดนึงต้องศึกษาจากช่องที่เขาซื้อจริงๆนะครับไม่ใช่ไปศึกษาจากช่องที่เขาหลอกเอายอดวิวพอหาเหรียญได้แล้วติดต่อไม่ได้ ก็ขายไม่ได้อยู่ดีนะครับต้องเน้นช่องที่ติดต่อได้ขายได้จริงนะครับแล้วท่านจะไม่เสียเวลาในการเก็บนะครับอันนี้ก็คือยกตัวอย่างเหรียญที่พบเจอในระบบหมุนเวียนนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญ10 บาทปี41นะครับเหรียญหมุนเวียนผมก็รับซื้อหลายปีพศหลายชนิดนะครับก็ลองเช็คดูแล้วกันลองดูคลิป นะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับอันนี้เจอกันบ่อยนะครับ เหรียญ5ปี46ก็เจอกันบ่อยอันนี้ก็คือรับซื้อเหรียญละ400นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมไปโอนเงินให้กับ สมาชิกท่านนี้นะครับก็ ติดต่อได้ทั้งทางเพจแล้วก็ทางไลน์นะครับแต่ว่า ผม จะตอบกลับได้ง่ายนะครับก็คือผมมีแบบฟอร์มที่จะส่งกลับไปนะครับถ้าติดต่อทางข้อความเพจ ผมจะตอบกลับง่ายกว่านะครับแต่ก็คือถ้าติดต่อทางไลน์ผมก็ตอบกลับเหมือนเดิมนะครับก็แต่ว่าพูดถึงถ้าทางไลน์กับทางเพจ Facebook ทางเพจ จะตอบกลับง่ายกว่านะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับแต่ว่าติดต่อทางไหนก็ได้หมดนะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับทั้งทางเพจ Saranrom Coin FC แล้วก็ทางช่อง Saranrom Coin Channel ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ